สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุษราบุญนาค เลขที่ 36 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3ค่ะ ทุกคนคะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมถึงมีการสร้างวัดจีนในประเทศไทย เราก็เลยไปรวบรวมประวัติความเป็นมาของชาวจีนที่มาของวัดจีนนะคะ ว่าทำไมถึงมีการสร้างในประเทศไทยค่ะ ประวัติความเป็นมาของชาวจีนค่ะ ประเทศไทยและประเทศจีนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตั้งแต่สมัยอดีต มีการค้าขายกัน และก็ยังมีคณะทูตที่ไปสัมพันธไมตรีต่อกันด้วยนะคะ ชาวจีนที่เข้ามารับใช้ราชสำนักไทย รวมถึงพ่อค้า ก็ต่างได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จึงทำให้มีชาวจีนอพยพเข้าสู่ประเทศไทยมากขึ้น ชาวจีนพวกนั้นนะคะ เขาเรียกว่าชาวจีนโพ้นทะเลค่ะ ชาวจีนที่อพยพมาช่วงหลังรัชกาลที่ 5 นะคะ ก็เป็นช่วงที่กำลังมีพัฒนาการในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเส้นทางคมนาคม มีการตัดถนน มีการสร้างทางรถไฟ จึงทำให้ชาวจีนนะคะ กระจายสู่ภูมิภาคต่างๆ จึงทำให้เห็นว่าทุกตำบล อำเภอ และก็จังหวัดในประเทศไทยนะคะ ล้วนมีแต่ชาวจีนอาศัยอยู่ค่ะ พอเรารู้ประวัติความเป็นมาของชาวจีนแล้วนะคะ เรามาดูที่มาของวัดจีนกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่มาของวัดจีนนะคะ ก็มาจากแนวคิดสำคัญของชาวจีน นั่นก็คือ ทุกคนต้องมีสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา บุตรต้องมีที่ศึกษา และเมื่อตายไปนะคะ ก็ต้องมีสุสาน จากแนวคิดดังกล่าว จึงมีสมาคมชาวจีน โรงเรียนจีน ศาลเจ้า และก็สุสานนะคะ ส่วนสถานที่ที่มาพร้อมกับความเชื่อของชาวจีนในยุคแรก นั่นก็คือศาลเจ้านะคะ ซึ่งในยุคแรกนะคะ ยังไม่มีการสร้างวัดจีนขึ้นนะคะ แต่ต่อมาในรัชกาลที่ 5 ได้มีสร้างวัดจีนในประเทศไทยขึ้น นั่นก็คือ วัดบำเพ็ญจีนพจน์นะคะ เป็นวัดแรกในประเทศไทยที่มีการพัฒนามาจากสำนักพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่เป็นศูนย์รวมความเชื่อของชาวจีนในย่านเยาวราชนะคะ และได้มีการพัฒนาสร้างเป็นวัดตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่ารัชกาลที่ 5 ทรงเห็นความสำคัญของสถานที่ที่เป็นของชาวจีนนะคะ จึงโปรดเกล้าให้สร้างวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบชาวจีนค่ะ ก็สรุปได้ว่านะคะ เมื่อชาวจีนอพยพมาอาศัยอยู่ที่ไทย จึงทำให้เกิดสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวกับจีน หนึ่งในนั้นก็คือวัดจีนนะคะ และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีการสร้างวัดจีนในประเทศไทย สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ